ก็ถือว่าเราได้พยายามพัฒนาทุกรูปแบบความสะดวกสบาย
อืม
ความปลอดภัย ความรวดเร็ว
ครับ
และสิ่งที่เรารักษาไว้ตลอดคือความตรงเวลา การทำงานไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศ
อืม
ขึ้นอยู่กับความสามารถ
ครับ
นะและประสบการณ์ทำได้หรือไม่ได้เราก็ทำมาแล้ว
อืม
ร้อยปี
ออกไปสู่โลกกว้างใหญ่มาเถิดมามาด้วยกัน เปิดโลกใบใหม่ที่มีเธอและมีฉัน โลกใบนี้จะมีอะไรรอให้เราได้เจอตรงนั้น ไปกับฉันนะเธอ
สวัสดีครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็ถือว่าเป็นสายเลือดหลักนะครับของประเทศไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ว่าได้นะครับ คนที่อยู่ริมฝั่งน้ำหรืออยู่ละแวกที่ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยานั้นนะครับ ก็ได้ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำสายนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมขนส่งนะครับ มีการเดินทางที่ใช้เส้นทางทางน้ำเนี่ยมาเป็นเวลานับร้อยปีเลยทีเดียวนะครับ และในวันนี้เราจะมาดูการดำเนินธุรกิจของอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือธุรกิจของบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัดนั่นเองนะครับ ซึ่งอยู่ในเครือของสุภัทรากรุ๊ปนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าความยั่งยืนบนสายน้ำที่ทางสุภัทรากรุ๊ปนั้นนะครับได้ดำเนินการมาโดยตลอด หนึ่งร้อย ปี จะเป็นอย่างไร เขามีการพัฒนาจากอดีตจนถึงปัจจุบันอย่างไร มาติดตามกันในบุรินทร์เจอนี่ครับ
ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเรือด่วนนะฮะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทสุภัทราซึ่งครบร้อยปีในปีนี้นะฮะเรือด่วนเจ้าพระยาเองเนี่ย
ครับ
ดำเนินกิจการตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสี่
ครับ
นะฮะก็ สี่สิบเก้า ปี
อ๋อครับ
นะคะตัวดิฉันเองเนี่ยก็ทำตั้งแต่วันแรก
อืม
นะฮะเราก็ได้เห็นความเจริญเติบโตของเรือด่วน
ครับ
ตั้งแต่เรามีเรือด่วนที่เรารับมาจากรสพ ยี่สิบสาม ลำ
อืม
นะฮะจนกระทั่งขณะนี้เรามีเรือ ทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบหกลำนะ เป็นของเรือด่วนเจ้าพระยาเนี่ยก็หกสิบกว่าลำนะคะเพราะฉะนั้นเรือของเราเนี่ยได้ปรับปรุงรูปแบบมาโดยตลอดเดิมเนี่ยเป็นเรือไม้ทั้งหมดนะคะ
ครับ ครับ
ต่อมาเราได้ปรับปรุงให้ใหญ่ขึ้นสูงขึ้นเพราะมีชาวต่างชาติมาลงเรือด่วนการทำงานแต่เดิมเนี่ยก็คือการรับคนจากจังหวัดนนท์ตอนเช้านะคะมาทำงานที่กรุงเทพนะคะตามสถานที่ราชการต่างๆนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ช่วงสายๆเนี่ยก็จะมีคุณแม่บ้านหรือมีนักท่องเที่ยวเราได้ดูแลเขามาโดยตลอด
ครับ
เราคิดว่าหน้าที่ของเราประจำวันเนี่ยคือส่งผู้โดยสารให้ปลอดภัยจนถึงบ้านทุกวัน
อืม
อันนี้เราก็ถือว่าทำหน้าที่ได้สมบูรณ์นะคะแต่ตอนนี้เหตุการณ์เปลี่ยนไปนะคะศูนย์ราชการต่างๆก็ย้ายไปอยู่แถวจังหวัดนนท์นะคะ
ครับ ครับ อืม
ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากขึ้น
มากขึ้น
นะคะก็เราก็ต้องดูแลในภาคส่วนนั้นด้วย
ครับ
นะคะและเราก็ได้เปิดบริษัทในเครือซึ่งรับดูแลเฉพาะนักท่องเที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์ค่ะ
อืม ครับ ด้วยธุรกิจเนี่ยอยู่บนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราได้มีการบริหารจัดการอย่างไรบ้างอะครับ
คือทุกคนจะนึกว่าเราเนี่ยทำให้แม่น้ำสกปรก
อืม
นะฮะแต่เราดูแลไม่ให้ผู้โดยสารเนี่ยทิ้งผงไปในแม่น้ำเราก็จะมีตะกร้า
ครับ
น้ำมันเครื่องของเราที่เราใช้เนี่ยไม่เคยลงแม่น้ำนะฮะ ประเด็นที่หนึ่งคือผิดกฎหมาย
ครับ
ประเด็นที่สองน้ำมันเครื่องเราจะเก็บนะ มีคนรับซื้อไปทำรองเท้ายาง
ครับอ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เคยทิ้งลงน้ำค่ะ
ครับ
ในความปลอดภัยเนี่ยนะ และระบบของเราเนี่ยเข้าด้านท้ายเรือนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยการเข้าท้ายเรือในจำนวนคนมากๆเนี่ยมันมีความคับแคบ นะคะ ตอนนี้ด้านท้ายเรือเราขยายใหญ่มาก
อืม
ทำให้คนที่สามารถจะขึ้นและลงในระยะเวลาอันเร็วเนี่ยได้ดีขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็เราได้มีมาตรการในการที่เรียกว่าให้สัญญาณนะคะเข้าออก
ครับ
แล้วก็จะมีคนที่อยู่บนท่าที่จะคอยบอกนะคะว่าอย่าเพิ่งลุกนะครับอะไรต่ออะไรเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะดิฉันก็อยากจะเตือนผู้โดยสารนิดนึงว่าถ้าลงเรือด่วนเนี่ยผู้หญิงก็อย่าใส่ส้นสูงมากนักนะคะจะทำให้ง่ายขึ้นในการขึ้นลงเรือ
อ๋อครับ อืมในการขึ้นลงเรือ Riva Express จะมีส่วนเสริมในสิ่งเหล่านี้ที่เราคุยกันเนี่ยมากขึ้นอย่างไรครับ
ใช่ ค่ะ คือเรือด่วนเจ้าพระยาเนี่ยนะฮะก็ วิ่งทุกทุกวันทั้งปีนะฮะแดดออกฝนตกหนาวก็วิ่งนะฮะ
ครับ
River Express ตอบโจทย์ตรงที่ว่าถ้าเวลาหน้าฝนนะฮะ ฝนตกผู้โดยสารไม่อยากลงเรือลื่นด้วยเปียกด้วยต้องใช้ร่มเรือเราที่สร้างปัจจุบันหรือที่เป็นไม้เนี่ยมันจะเตี้ยหน่อย
อืม อืม ครับ
นะฮะบางทีก็เจอน้ำสาดขึ้นมา ก็คือถ้าเป็นแอร์เนี่ยเขาสามารถจะเดินทางได้ทั้งปีนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือปลอดภัยมาก
ครับ อืม
แล้วเงียบไม่มีเสียงแล้วก็เรียกว่า
อืม
low wash ไม่มีคลื่น
อืม
นะคะแล้วก็กว้างกว่าเรือด่วนปัจจุบันมาก
ครับ
ก็ทำให้เขาเดินได้สบายและมีห้องน้ำมีดาดฟ้าชั้นบน
อ๋อ ครับ
นะเผื่อจะไปรับวิวระหว่างเดินทางก็ผู้ออกแบบเนี่ยเป็นชาวต่างต่างชาตินะเป็นออสเตรเลียนะฮะซึ่งเป็นต้นแบบของเรือลักษณะนี้ทั่วโลกเพราะฉะนั้นเรือพวกนี้จะเปรียบเทียบเท่าแล้วนะฮะกับที่นิวยอร์กที่
อืม อา ครับ อืม อ๋อ
ลอนดอน
ครับ
ซิดนีย์ฮาร์เบอร์
เขาก็วิ่งตามแม่น้ำหลัก ๆ ตามเมืองใหญ่ ๆ ในต่างประเทศเหมือนกัน
เป็นอย่างนี้หมดฮะ
ก็เป็นอย่างงี้หมดเลย
ฮะเป็น catamaran
ครับอืม
ก็คือเรือน้ำหนักเบาแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
ครับ
นะคะ
ทีนี้
แล้วก็ไม่สร้างมลพิษเครื่องยนต์ที่เรามาเนี่ยเป็นสแกนเนียโดยชาวพวกสแกนดิเนเวียนเป็นคนออกแบบเขาจะสนใจเรื่องนี้มากนะคะเพราะเขาเป็นต้นฉบับของการรักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ อืม ครับ
เราจึงได้เลือกเครื่องยนต์นี้เข้ามาค่ะความเร็วต้องเร็วยิ่งขึ้นนะคะแต่ปัจจุบันเรือไม้เราวิ่งสิบห้าน็อตอันนี้สิบแปดน็อต
อืม ครับ อ้อ ครับ
นะฮะจากนนทบุรีถึงสาทรห้าสิบห้านาทีตอนนี้เราวิ่งได้สามสิบนาที
อืม
นะคะก็ถือว่าเราได้พยายามพัฒนาทุกรูปแบบความสะดวกสบายความปลอดภัยความรวดเร็ว
อืม ครับ
และสิ่งที่เรารักษาไว้ตลอดคือความตรงเวลา ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตอบโจทย์คนเมืองหมดทุกอย่าง
เรือที่ออกใหม่เนี่ยจริงๆแล้วหลักของเขาคือเชื่อมรถไฟฟ้ารถใต้ดินที่มีอยู่แล้วแล้วก็สถานีรถใต้ดินที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ๆ
ครับ
นะฮะในลักษณะสปีดที่เท่าเทียมกัน
โอ้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเหมือนกับ
ความสะดวกสบายเท่าเทียมกัน
รางสู่เรือ เรือสู่รางนั่นแหละ
ล่างสู่เรือ
ก็คือสลับกันไปมาได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ระบบตั๋วของ Rabbit นะฮะซึ่งสามารถจะใช้ได้ทั้งรถไฟฟ้าและเรือด่วนเจ้าพระยา
อืม ครับ อ๋อ ครับ
ค่ะ
ยิ่งสะดวกใหญ่เลย
ก็เป็นการตอบสนองโจทย์ของรัฐบาลที่ใช้เป็น common ticket
อ๋อ
ใช้ตั๋วเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
บริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัดที่อยู่ในเครือสุภัทรากรุ๊ปนั้นนะครับถือว่าบริหารจัดการนะครับโดยผู้หญิงเก่งถึง สาม รุ่นด้วยกันนะครับตั้งแต่สมัยคุณหญิงบุญปั่นสิงหลกะนะครับซึ่งก็เริ่มต้นธุรกิจนะครับจากเรือแจวข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับในช่วงปลายรัชสมัยของรัชกาลที่ห้านะครับมาจนถึงคุณหญิงสุภัทราสิงหลกะรุ่นที่สองซึ่งก็ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแม่แห่งธุรกิจบนลุ่มน้ำเจ้าพระยานั่นเองก็ได้มีการขยายแล้วก็เติบโตนะครับสร้างเป็นบริษัทอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ได้มีทั้งบริษัทเรือด่วนเรือข้ามฟากรวมไปถึงเรือให้บริการนักท่องเที่ยวและก็ในที่สุดก็ได้มีการขยายนะครับเป็นธุรกิจริมน้ำมากมายด้วยนะครับมาถึงรุ่นที่สามก็คือคุณสุภาพันธ์พิชัยรณรงค์สงครามนั่นเองนะครับก็ได้มีการพัฒนานะครับเรือด่วนเจ้าพระยานั้นนะครับให้อยู่คู่กับคนกรุงเทพนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่โดยสารไปมาเพื่อที่จะไปทำงานหรือไปเรียนหนังสือรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็สามารถใช้บริการของบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาในเครือสุภัทรากรุ๊ปได้เป็นอย่างดีครับ
คือดิฉันคิดว่าความเป็นผู้หญิงไม่ได้เป็นอุปสรรค
ครับ
ดิฉันคิดว่าความเป็นผู้หญิงจริงๆแล้วเนี่ยได้รับความเมตตานะ
ครับอ๋อ
จากผู้ที่ทำร่วมงาน
เป็นโอกาสด้วยซ้ำ
พนักงานนี่เขาก็สงสารเราตัวเล็กนิดเดียวนะ ดิฉันคิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีใจ
<laughs> ครับ
นะฮะและเราก็ต้องมีใจให้กับเขามากๆเลย
อืม
มีใจให้กับผู้โดยสารและก็ใจให้กับพนักงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง
ครับ ครับ
การทำงานไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศ
อืม
ขึ้นอยู่กับความสามารถ
ครับ
นะและประสบการณ์เพราะเราทำได้หรือไม่ได้เราก็ทำมาแล้ว
อืม
ร้อยปี
อืมการที่กรุงเทพมหานครของเรานั้นนะครับมีระบบการคมนาคมที่หลากหลายมากๆเลยในยุคปัจจุบันนี้ทางกระทรวงคมนาคมเองนะครับก็เลยมีนโยบายที่จะมุ่งเน้นว่าการคมนาคมในแต่ละช่องทางนี่แหละจะต้องมีการเชื่อมต่อกันนะครับอย่างมีประสิทธิภาพและในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่การคมนาคมในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยเชื่อมต่อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะระบบรางและระบบเรือนั่นเองนะครับวันนี้บุรินทร์เจอนี่ก็หมดเวลาแล้วล่ะครับเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ
โลกใบนี้จะมีอะไรรอให้เราได้เจอตรงนั้น ไปกับฉันนะเธอ